แบบ โอเคไหม
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่ผม negi คนเดิม แล้วก็มากับ แขกรับเชิญพิเศษครับ เดี๋ยวชื่อช่องเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ทิ้งไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ โอเคไปกัน เลย เดี๋ยวรบกวนอาจจะเยอะหน่อย เล่นอย่างหนุกหนาน โอเคไป โอเคเราจะ challenge มีดทั้งเกมครับ ฟังไม่ผิด มีดทั้งเกม ใช่ challenge เป็นการทำ challenge ที่โง่ที่สุดเลย ตาย เพื่อนมาผมไม่ใช่ใช้มีดแต่ไม่ผม แค่มีดย้ำนะ เบาอยู่บ่อยครั้ง แต่คือรัวๆแต่ก็ตายรัวๆเลย ไปกันต่อ มีทั้งเกมมันดิ ไปไปไป let's go
Contact with enemy.
Deployed. Friendly Predator missile inbound. Care package inbound.
โอ้ไม่โดน เดี๋ยวว่าเล่นเก่งอะไรพวกนี้ด้วย เก่งสวน ผิดไปส่วนหนึ่งละพูดถูก โอ้โอ้โอ้แหลก
Friendly XS-1 Goliath incoming. Friendly XS-1 Goliath is landing. Friendly airstrike incoming. Keep on them. We're winning this one. Recon ready for deployment.
จบ20คิวสุดท้าย
มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านชื่อคุณพรชัยดีน้อยอายุ 47 ปีคุณผู้ชมฮะ เสียชีวิตจากการถูกยิง 6 นัดซ้อน
อะไรพวกนี้ ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสอะไรพวกนี้เลย ไปกันต่อ โอเคมาต่อกันอีกตานะครับเพราะคลิปนี้มันดูสั้นไปมากเลย4 นาทีไม่พอหรอกครับสำหรับคลิป จะรบกวนเยอะหน่อยนะขออภัยด้วย
ยิงแล้วมอเตอร์ไซค์ที่ตัวเองกำลังขี่มาเนี่ยล้มลงอยู่ข้างตัวเขาโดนยิงโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยนะฮะเพราะเจ้าตัวเหมือนหันหลังอยู่ คือมัน
ตืดตืดตืด challenge มีดทั้งเกม
เหตุได้ต้องตรงนะชื่อว่านายธวัชชัยเป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่ โดยที่
ไป
เองเนี่ยหน้าตา
มีดเท่านั้น
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้
ไป
โกรธแค้นตรงที่ว่า คุณพรชัย
ตรง
คุณพรชัยเอง
ทางตรงทางที่ดีที่สุด ไม่ได้ดีเสมอไป
Taking the lead.
โอเคได้หนึ่งเสียหนึ่งทุเรศเลย
Tied for the lead.
โกรธแค้นมาจนกระทั่งเขาบอกว่าไม่มีอะไรนะพอผมได้แบบประกันตัวแล้ว
We've taken the lead.
หลังจากนั้นเนี่ยวันที่เกิดเหตุก็คือวันที่12เจ้าตัวยอมรับว่า
Too close. Fight harder.
คุณผู้ชมดูนะ
Lost the lead.
ไม่ทันปะโท
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้าน
ตายเถอะ มันตานี้ตายไปรัวๆเลย ทุเรศ โอ้ โอ้ ตายป่าไม่ทัน ยิงเตียกรัวๆเลย นี่ ตรงๆก็นั่นแหละ มึงถาม assassin you know เดินไปตรงๆมันจะตายก็ตาย
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
อ้าวตามติด โอ้ได้ <coughs> แหมมันก็จะตายรัวๆเลย มันเร็วกว่า มีจังเกมเดิม ทางตรงไม่ใช่ทางที่ดีอะตอนนี้ ต้องอ้อม โอ้
มีช่วงหนึ่งนะฮะหลังจากที่ตอนแรก
วัด ว่าแต่เหี้ยว
Get up, team.
Drone inbound.
เดี๋ยว ตายเลยมันกดใครเลยนะเว้ย โคตรเปลืองของเลยโอ้โห อะไรวะ ไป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 บุกบุก บุก โอ้โห
มันมีเหตุการณ์
แพ้ อันสองพี โอเคก็ ไปนึงครับ ช็อตสุดท้าย อ่ะโชะ โบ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  อะไร
นี่ เพราะก่อนที่เขาจะไปยิงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับผู้ชมฮะเมียเขาหนีถามว่าเมียหนีเพราะอะไรเพราะเจ้าตัวเป็นคนกินเหล้า
มาดูกัน MVP ฝั่งเราใครได้
Mission failed. Get 'em next time.
RP
เหตุการณ์ครั้งก่อนเนี่ยเขาก็เลยเอาปืนมายิงขึ้นฟ้า
โอเคก็ขอจบ part เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย